อ๋อ ใช้ได้ครับ ตัวนี้ประมาณ สิบห้าโลครับ หลังจากนำปลาป้านไปครับเกือบสี่ชั่วโมงนะครับ นี่ตอนนี้ก็มาตกปลากันอยู่แล้วนะได้มาแล้วเราตัวนึง <laughs> อ้วนเลยนะ ปลาจิ้วก็ยั่งนะครับตัวนี้ นี่นัวได้หลาน
ออกแต่ว่า
<laughs> นกกลัน <laughs> ในเรื่องที่ปลานู้นัวครับนี่ โอ้ได้ตัวเติบมั้งเหรอกันนู้ ไหนดิ อ๋อ ใช้ได้ครับ ตัวนี้ประมาณ สิบห้าโลครับ <laughs> มันได้ตัวหลาวด้วยเลยดิ
ให้มาครับ
ฮะ โอ้ยใหญ่ครั้นครับตัวนี้ครับเพิ่งเกิดแต่ว่า เป็ดโหลเรือตัวนั้น
ยี่สิบยี่สิบห้าปีก็ได้ลูกครับ
<laughs>
มันว่ากันว่ากล้องกล้องกล้องบางนี้กับบางนี้
ดูครับโมกระช่วยเกินกับบรรยากาศตอนนี้โอ้ย
นอกกับกันไป
โอ้ย
มันก็
ทางควันกล้วยทางโมกับปะจุ้งกันแล้วตอนนี้
บรรยากาศลั่งน้ำดันนะครับ
บรรยากาศนี่บรรยากาศตะวันเลยนี่ครับ
บางนี้บางนี้ครับ
คุณมิ่งเลยนี่
บางนี้บางนี้
คุณมิ่งหวังไทยไหมนี่นี่นี่อย่า
ว่า
<laughs> มาคุณมิ่งคุณมิ่งตีตองเตียวตีตองเตียว ไอ้นี่บังมิ่ง <laughs> เอ่อบังมิ่งตอนนี้กำลังตกปลาอยู่ที่บรรยากาศ คุณมิ่งเมืองไทยครับ <laughs>
เดี๋ยวร่องร่องไปร่องอีกทีแค่
มันไม่ใช่ไส้เดือนใช่ไหม เดือน เดือนตัวตัดเต็
ไม่ดราม่าได้นะเดือนนะ
ไม่ดราม่าเลย
เพราะว่ามันไปได้ก็พัดกลุ่มก็ไหมนะครับ
มัน มันมันเรา ทำมาหากินเนี่ย
ดูกับธรรมชาติอ้าว ไม่ไงอ่ะเดี๋ยวกัน
ว่าห้างไอ้ไอ้ช่วย เราว่าปลาปลาตัวใหญ่นี่มันพอเห็นคนแล้วมันมันตื่นนะครับ มันไม่มันไม่จับเบ็ด อยู่ห่างนิด